สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว วันนี้ผมจะพามาชมเปตองที่สนามนครรังสิตนะครับ เป็นเปตองงานเกิด birthday ของพิชิตครับ อันนี้เป็นรอบ ที่ 4 แล้วนะครับ ตัดเข้า8โอ้โหอันนี้มือตีครับพี่ลุงมือตี อันนี้สร้อยจะเข้ามาทีมหมวดทินเข้ามาครับ โอ้เปลี่ยนสวยด้วย พี่ลุงต้องตีครับลูกนี้ ไหลมาปั้งลูกนี้ตีผิดครับระแวงแก่นแน่ เหลือพี่หนุ่ม อันนี้ต้องเป็นลูกตีพี่หนุ่มครับ ล็อก ตีผิดแล้วครับลูกสุดท้ายตีไม่ได้แล้ว
ไม่ขึ้นตาได้บาทหนึ่ง
แล้วก็เข้าคุมเอ้า
อาจารย์มา มุมสูงเลยนะอาจารย์ มุมสูงเลย มันจะกระแดงเขาพอดี
จะทำ5แต้มได้หรือไม่ดูนะครับ2แต้ม3ผิดครับ
แยกกันได้ อีกสองใบ
หมวดทีมเข้าจะเอาลูกที่3ที่4ได้หรือไม่
สามครับ
3 4แต้ม ตอนนี้จะเป็นหัวที่2นะครับคะแนนนำไป 4-0 แล้ว ตรงนี้เข้ามาดีมากเลย ถ้าดูตามมวยถ้าคู่นี้ชนะอีกก็ถือว่า มามืดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทีมกำลังจะเข้าไปเข้าวันนี้ตีดีหมดทั้ง3คน เข้ามาโอ้วิ่งผ่านครับลูกนี้ เข้าหลุดเหมือนกัน เข้ามาอีกลูกหนึ่งก็ไม่เปลี่ยนครับ ลูกนี้พี่หนุ่มจะเข้ามาครับ โอ้ลูกนี้เข้าดีครับแต่ไม่เปลี่ยนนะ ลูกนี้พี่ลุงต้องเตะครับ ลุงเตรียมตีครับ ผู้ลอยมาสวยแต่ไม่ตายครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันคุมอย่างเดียวเลยครับลูกเสียเปรียบ ทางฝ่ายหมวดทินมาลูกเดียวด้วย ตอนนี้จะเป็น1กิน5ถ้าลูกนี้ปล่อยออกมา ลูกนี้เปลี่ยนครับ1กิน5ลูกครับ กะอมเป้า ดูหมวดทินตีครับตีถูกจะได้เปรียบเยอะเลย นะ ตีผิดครับลูกแรก ดูครับหมวดทินตีลูกนี้ โอ้ สุดยอด นี่เหลือลูก3-1ได้เปรียบในสนามอยู่1ครับ ก็คือบวก3สั่งตีครับลูกนี้ โอ้ตีหลุดครับลูกนี้ อันนี้เหลือ3ลูกเอาแต้มเดียวได้ไง เป็น4ก็ต้องเป็น8ถ้าเขาได้หมด หัวหน้าบอกเอาแต้มเดียวโยนทิ้งเลย <laughs> นะครับไปครับมา อันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ได้1แล้ว
ไปเลยเลย
ดูอาจารย์เตครับ
ไปเลยเลยอาจารย์
ดูนะครับ
เข้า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 
นะ
เขาก็ได้สองแล้วไปแล้ว
โอ้โหเข้าสวยด้วยเข้าได้2แต้ม
ไปอาจารย์แม่เขาอีสิได้เตี้ย
เป็น 6ตอนนี้เป็นรางที่3แล้วนะครับคะแนนนำ6-0ครับ โอ้โหลูกนี้เข้า <laughs> ดูลูกเข้าครับ อันนี้ดู โอ้ย โดนหินครับโดนหิน ลูกเมื่อสักครู่นี้สร้อยเข้าห่างแล้วนะครับแต่ลูกพี่เข้ามาโดนอะไรไม่รู้ นะครับ ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ โอ้ยชิ่งมาดีด้วยเปลี่ยนมั้ง น่าจะ
วัดบ่
ลูกนี้สูสีครับต้องถามตลับเม็ดว่าเขาจะให้ใคร
อันนี้ 42ครับเปลี่ยน
ทาง ลูกข้างได้เปรียบเยอะ เปลี่ยนนะ
ไปได้ประโยชน์เด้อลูกเลยเออได้ประโยชน์
พี่หนุ่มเข้ามา ปัก เข้าดีเข้าสวยด้วย หมวดทินจะต้องตีครับลูกนี้ ไป โอ้ นี่ก็ตี ขุดเหมือนกันครับ ต่างคนต่างตีเปลี่ยนนะครับ อาจารย์เข้ามาหลุดครับ ดูลูกหมวดทินเข้ามาครับ ตีผิดครับลุงตอนนี้เสียเปรียบแล้ว อาจารย์ต้องเข้ามาคุมครับ อุ้ยเข้าดีครับ ตอนนี้ไล่เมตีหนึ่งอีกหนึ่งลูกครับไล่พี่ลุงดูนะครับ เป็นทีมพี่หนุ่มได้แล้วหนึ่งแต้ม
ได้แล้วหนึ่ง ด้วยใช่ด้วยใช่ ลูกพี่
คุมสองต้องเข้าสองอย่างเดียวครับ
สั้นโง่
สองแต้มครับสองไล่มา2-6แล้วหัวที่สามชมกันต่อครับอันนี้เป็นหลังที่สามที่สี่ครับ คะแนนเริ่มไล่มาแล้วนะครับแล้วเข้าดีด้วย
ตีไปสองลูกไงมันเปิดไม่ดีตอนนั้นแล้ว
2-4
น่าโมโหจะตาย
หมวดทินมา
มันไม่ได้หรอกไปชนขาเยอะแยะ
หมวดทินตีครับโอ้ยลูกนี้ตีเบี้ยว
มาตียาวแล้วมาตีสั้นไงมันเป็นอย่างนี้แหละ
นะ โอ้นั่นไงครับเริ่มละ เริ่มบังเกิดแล้ว
ที่ตีอ่ะไม่ใช่อะไรตีอ่ะ
<laughs> เริ่มจะมาทางแล้ว
มันไม่ได้
นะอาจารย์น้องตีครับ คือตีก็ยังเสียเปรียบอยู่ครับตอนนี้ลูกแบกเยอะด้วย อีกทีมตีได้อีกสองมือสามมือตีได้หมดเลย ใส่ต้องเข้าคุบโอ้ย ลูกนี้เข้าปิ้นไหน งงเลย ดูลูกนี้ตีถ้าตีจอดก็เริ่มนับแต้มห้าได้เลยพี่น้อง ดูลูกตีลูกนี้นั่นไงไม่ตายครับแต่ก็เข้าได้ง่ายละ ได้เปรียบเยอะตอนนี้ลูกเหลือ3-4-1เลย เปลี่ยนละ อาจารย์ต้องซุกให้ตีอย่างเดียว ชึบโอเคได้ไล่อีกลูกหนึ่ง ต้องดูลูกตีพี่ลุงครับ อุ้ย ตีไม่ตายตีหวานเลยกลายเป็นเสียน้อย
ทุกคนเลย
พี่หนุ่มเหลื
อะไรก็ไม่
อ2ครับ
อืม มาแม่ไปเล่นละเลย
นั่นไง
ไม่ชนะกันนู่นไปแกออกกำลังกัน
มีรับ 3ครับ
สนุกสนาน
โอ้ย ได้2แต้มไล่มา4-6แล้วครับ
จุดเทียนก่อนไหมคะจุดเทียนก่อนไหมคะ
ตอนนี้ พี่จิ๋มเข้ามา
จุดเทียนเวียนวนเรามา
เข้าดีด้วยครับ
เรามาจุดเค้กจุดเทียนร่วมยินดี
อันนี้สร้อยเข้ามาหลุดครับ
ด้วยนะคะเนื่องจากเทียนเยอะนะคะเพราะว่า
อันนี้หมวดทินต้องตีครับตรงนี้
พี่จิ๊บค่อนข้างอายุ
ป๊อกจอด
คนเดียวเยอะเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วม ร้อง Happy Birthday นะคะ กับพี่จิ๊บกันแล้วกันเนาะอ้าว one two three Happy birthday
นี่ต้องเข้ามาลูกหนึ่งครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดที่ประเสริฐความหวังตั้งใจ
ก็เปลี่ยนครับ สร้อยจะเข้ามาครับ
ฝันใฝ่
โอ้ยโยนลูกแหลม
จิตใจทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น
ต้องดู
ทำสิ่งใด
ลูกตีหมวดทินครับถ้าเขาตีจอดได้เปรียบอยู่นะครับ
อายุยืนปลอดโรคปลอด
นั่นไง
Happy birthday
ได้เปรียบลูกจอดแล้วครับ
Happy birthday to you
พี่หนุ่มต้องเข้ามาตัดครับ
Happy birthday
โอ้นี่ไง พี่ลุงต้องตีครับ
อธิษฐาน
ตีเพื่อรับหนึ่งลอยมาปังจอด
ไหนใครอายุน้อยที่สุดตรงนี้ป้า
จานก็ตีได้เหมือนกัน ไม่ตายครับ โอ้ตีไม่ตาย ตีบ่ตาย แม่ถ้าตีตายเมื่อกี้สวยเลย โอ้ทั้งตีทั้งเข้าสวย
อธิษฐานในใจ ฮะ เดก็ดูด้วยไง
มีใครจะตี
อ้าว
โอ้โห มีคำสั่งให้ตีรับ3ครับ ตีรับ3ปั๊บ ตามมาแซงแล้วครับ7-6ตอนนี้ รางที่7แล้วนะครับทีม พี่หนุ่มเมืองทองกลับขึ้นมานำ7-6แล้วเข้าดีด้วยตอนนี้ นี่สร้อยเข้ามา ถือว่าเข้าดีครับลูกนี้ ตอนนี้หมวดทินจะต้องตีครับ
ไม่ของนครรังสิต
ปัง
นี่เขาก็ทำหนังสือไปขอนายก
ปัง ดูแล้วเข้าลูกนี้นะครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้เหลือลูกอยู่4-3ครับ อยู่ในสระน้ำอีกหนึ่งเท่ากับเหลือ4ดูพี่หนุ่มเข้านะครับ เข้าหลุดเหมือนกันครับ สั่งพี่ลุงตีละ
ตีเลย น่าตี เขาตีได้สองมือ
สั่งเข้าแล้วครับ
เนี่ยเกี่ยวเท่ากัน
นี่ตีดูนะครับว่าถ้าเข้าเปลี่ยนไหม โอ้ยเขี่ยมา2เลยงานเข้าแล้ว
นะ
ดูนะครับ
ตีแต่ของง่าย สามหัวตีหก
อุ้ย สร้อยเข้าไม่เปลี่ยนครับยัง2แต้มอยู่ อยู่ที่อาจารย์
ตีเจ็ด
จะเข้ามาตัดได้หรือไม่ อุ้ยเข้าดีด้วยครับ
พี่ไม่ได้เล่นมีสองเหรอ ตกลงไอรี่ไปเล่นกับพี่ชิด อ้าวแล้วไหนว่าเล่นไกลมาไหนไม่ได้ไหนไปเล่นกับไอรี่ เซม
อันนี้ดูลูกตีครับ
กุ้งเหรอ
ปั้ง ครับเสีย1แต้มอยู่
กุ้งอะไรเงี้ยอ๋อกุ้งลพบุรี
เรื่องนี้ต้องตลับเม็ดแล้วครับให้พี่ลุงตีเลยครับ ตีหนึ่งเพื่อหนึ่ง ป๊อก
อะไรได้ยินอะไรท่วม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 นี่ต้องอาจารย์ดิ
อาจารย์ก็จะตีรับสองเหมือนกันครับถ้าตีโดนรับสองครับ
เปล่าเรากำลังดูว่าถ้าแก่นขึ้นบนเราอยู่กับใคร
โอ้โหตีโดนด้วย2แต้ม
เนี่ย
อันนี้ คะแนนพลิกมานำ8-7ครับ
เจ้าพ่อเอาซ้ำนี่เจ้าสาวจะเอาแบบนี้
<laughs>
เอาบอกให้บอกหมูให้บอก
ดูนะครับ ว่าพี่ โอ้ยลูกนี้ไม่เปลี่ยนครับ เข้ามาอีกลูกหนึ่งครับเข้าได้ไหม เปลี่ยน <laughs> ดูลูกตีหมดทินนะครับ ไปจอดด้วย
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้ได้2แต้มในสนามครับ พี่หนุ่มเข้ามา พี่หนุ่มหลุดอีกแล้ว ตอนนี้เสียเปรียบลูกแล้วครับ ดูลูกตีหมวดทินลูกนี้นะครับ ถ้าตีถูกจะเหลือพี่ลุง2ลูกมันก็จะบีบ ป๊อก ตีผิดครับ โอ้ถ้าหมวดทินตีถูกลูกนี้ถึงกับเจมเลยไปตองลูกนี้ เพราะว่าอาจารย์เหลือ2ลูก อันนี้ก็ เข้ามาปุ๊บ เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย
ของกินไม่ได้ที่ไม่ได้ทำขายนะครับทำมาให้โดยเฉพาะนะครับจากเกียร์39นะครับ
สุดยอด เสียงพี่หนุ่มบอกให้เข้าแพะหรือยังไงไม่แน่ใจหรือจะให้ตีเข้าแพะ
อร่อยนะครับ
ดูครับมือระดับโอเพ่นเล่น
อร่อยครับกินเลยครับ
ชุบ
ครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนเหมือนกันครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าใครจะกินน้ำนะครับในถังมีน้ำแข็งมี
ที่ตีถูกได้เปรียบเยอะเลยเพราะว่า
ชาแข็ง
ลูกคม3อาจารย์ลอยมาฟังลูกอุ้ยตีจอด <laughs> โอ้
นะครับใครอยากกินอะไรก็กินนะครับ
ตีลูกตัวเองครับแต่จอด
ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
เขาลุยไปเลย
ทั้งน้ำทั้งเป๊ปซี่นะครับใครอยากกินอะไรกินเลยนะครับ
ลูกเราไม่ไปหรอกนะ เอาดิ
โอเค
หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยเอาแค่หมดนะครับเอาแค่หมดในถังนะครับ
เสียง พี่ลุงต้องต
เค้กก็มีนะครับเค้กก็มีนะครับเค้กก็มี
ีหัวกันครับสั่งตี อุ้ย ตีผิดครับ
นะครับ
ถ้าอาจารย์ตีถูกคู่นี้
นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับสนุกสนุกกันนะครับ
เสี่ยงครับ อุ้ยตีลูกตัวเองอีกแล้ว ได้หนึ่งแต้ม
ตีตัวเองไปแล้วนี่
<laughs> อันนี้เป็นหัวที่ 7แล้วนะครับคะแนน
แจกน้ำนะครับฟรีทั้งหมดนะครับฟรีทั้งหมด
นำกันไปเป็น9-7 แล้ว
นะครับ ถ้ามันฟรีหมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลย
พลิกมาแล้ว แล้วก็เข้าดีด้วย
เอาตีแล้วตีเปลี่ยน
ต้องดูลูกเข้าลูกนี้ด้วยครับ
โอ้โหมาชนมาดี
ลูกเมื่อสักครู่เข้าแท็กแต่ไม่เปลี่ยนครับพี่ลุงต้องตีเปลี่ยนตีถูกรับสอง โอ้ลอยลูกมาสวยมากตีหวาน ลูกนี้หมวดทินตีครับถ้าตีถูกได้เปรียบ ปัก ตีผิดครับ
ยังไงเขาเสียวเหรียญ
นั่นนะครับ
นะครับนักกีฬาขอร้องนะครับนักกีฬาขอร้อง นะครับเขาอยาก
ใช่จะเข้ามา
แต่ไม่ฟรีนะครับต้องสมัครนะครับ
โอ้ ไม่ถึงครับ
สมัครลงไม่ได้ มีภายใน4ทีมนะครับมีภายใน4ทีม
หมวดทินต้องตีครับ ต้องโดนนะครับไม่โดนอาจจะถึงเกมนั่นไง พลิกมาอีกฝ่ายจะ
ไปเยี่ยมอาจารย์แบบ
อาจารย์ต้องเข้ามาคุมอย่างเดียวครับ เพราะว่าเหลือ3ลูกในมือ ต้องเข้ามาให้ครบ3ครับค่อยจะคุมได้อ้วก โอ้โห ไปตอง พลิกไปพลิกมา ตอนนี้พี่ลุงจะไปตีเพื่อรับ2ครับ ลูกนี้ตีถูกรับ2ทันทีครับแล้วพี่หนุ่มเหลือ2เข้าเกมได้เลยดูนะครับ โอ้ยไม่โดนครับถ้าตีถูกถึงเกมเลยเพิ่มลูกในมือพี่หนุ่มเหลือ2ก็ พี่หนุ่มก็คงจะตีเหมือนกันครับลูกนี้ ตีรับ2ครับ
D2 เต็มแล้วนะครับยกสนามเรา 4ทีมนะครับ
อุ้ยไม่เกมแล้วครับอย่างเงี้ย เพื่อจะตียังตีรับ2อยู่เหมือนเดิม โอ้โห
แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียวครับ
แต้มเดียว ตอนนี้เป็นหัวที่8แล้วคะแนนไล่มา8-9ครับเมื่อกี้นี้ถ้าตีถูกก็เจมไปแล้ว ลูกเวตองกลมๆของไม่แน่ครับ ผัดกันขึ้นนำผัดกันขึ้นตามนี่ลูกนี้เข้าดีด้วย หมวดทินต้องตีแล้วครับ
ได้ไปได้ปะ
หมวดทินต้องตีครับลูกนี้อุ้ยตีเบี้ยวแล้วครับ ตอนนี้ต้องตีให้โดน ปังจอด ถ้าจอดลูกแรกนี้งานเข้าเมื่อกี้ ดูลูกเข้าลูกที่2ครับ ได้เปรียบไหม เปลี่ยน ตอนนี้ลูกเหลือในมือ4-4เท่ากันอยู่นะครับแต่ลูก ที่เข้ามาล็อกข้างในได้เปรียบอยู่1ลูก ดูลูกเข้าของสร้อยกันครับว่าเขาจะบุกเข้ามาไงอ้าว เข้าดีด้วย เหมือนให้อาจารย์ ตีถ่ายครับลูกนี้ ถ้าตีถูกนี้อยู่ในเกมเลยปั้งโอ้โหตีถ่าย ตีเปลี่ยนครับ
นี่พอถูๆไถๆไปก็ได้คุณ
ตีถูกก็ดีแล้ว ดูลูกตีพี่ลุงลูกนี้นะครับ ถ้าตีโดนได้เปรียบ นั่นไง ต้องเข้าละ
ไม่ใช่ กลัวจะบิดซ้ายไปเลยเพื่อนเฮ้ย ถ้าบิดซ้ายไปแล้วนะ
ดูไส้จะเข้า เปลี่ยนอยู่ในเกม โอ้ยลูกนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนด้วยครับ เปลี่ยนลูกพลิกออกไปหน่อยหนึ่งแต่เปลี่ยน บอกเปลี่ยนครับ
ขอวัดได้ไหมอ่ะ
ลูกนี้สูสีกันครับต้องถามตลับเม็ดเพราะว่า คู่ต่อสู้เขาคาใจเขาก็ต้องวัดครับ ดู
หกนะ หกกันเลย ครึ่งเซน
นั่นกลายเป็นทางนอนเขาได้แต้มนี่เห็นไหม ท่านต้องเข้าเองว่างั้น ชุบโอ้เข้าเปลี่ยนด้วยพี่ลุงต้องตีครับ <laughs> ลูกนี้ตีถูกถึงเกมเลยครับ ไม่ถูกครับ คราวนี้แต้ม8อาจจะมียืดอีกไปอีกเกมหนึ่งแหละครับ
หนูฉันชื่อทีมอะไรหนู
สองรอบแล้วถ้าตีโดนนี่จะเจมไปทันทีตีไม่โดนเอง
ไม่ใหญ่ตี
อันนี้ดูพี่หนุ่มจะตีเหมือนกันครับ ต้องตีอย่างเดียวถึงจะเปลี่ยนลูกนี้ได้เลยนะครับพี่หนุ่มลอยมาปัง ไม่เจมแล้วครับ
หนึ่งยังหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้วเข้า
ใช่เปล่าที่แจกยาม
แก่นขึ้นหน่อยๆ
ลูกเรา เรา อ๋อเข้าแล้ว
จะเข้า2 2 นำพลิกไปเป็น
โอ้โหตีโดนก็เก่งแล้วสองเที่ยวแล้วเนี่ยอะไร
10-9แล้วเป็นหัวที่9แล้วนะครับคะแนนพลิกมานำ9ต่อ
10แล้ว
ครับตัว10-9ครับ เนี่ยยังไม่แน่นะครับว่าใครจะเจมพลิกไปพลิกมา ดูลูกเข้าสร้อยลูกนี้ก่อนครับ
บ่อยมา
ป้อง
ให้กูเครียดคนเดียวพอ
ไม่ถึงครับ <laughs> นะครับเข้ามาปักเปลี่ยน นี้พี่ลุงตีถูกก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ
ตีเกมอย่างเดียว
ใช่ เจ
โอ้มันลงไปเลยไม่เวตรงเลยไม่มันตรงแต่มันต่ำ
โดน
ตรงนั่นแหละแต่มันต่ำ
เอาให้โดนอย่างเดียวพอแล้ว
ตรงแน่เลยล่ะแต่มันต่ำ
ตีเกมอย่างเดียว
เอาไงก็ได้ให้มันเปรียบให้มันแบบว่าเป็นต่อก่อนแหละ
แม่เข้ามา โอ้ยหลุดแล้ว
ตีเกมอย่างเดียว
ตีเกมอย่างเดียวไง
ตีจัน ลูกน้องสั่งตีจันครับลูกนี้
ลูกบอลออกก็ได้ ไม่ออก ไปหน่อยมั้ง เนี่ยลูกเนี้ยลูกอนาคตเนี่ยถ้าเป้าขึ้นมาเนี่ยหวานเลยลูกนุ่มกินแน่
อันนี้สั่งตีจันครับดูนะตีดูไหม ไม่โดนครับ
มิตรพุทธมิตรสังขาลาเอสา
อันนี้ก็ตีจันอีกลูกครับลูกนี้เลยนิดนึงฟัง
โอเค ลิเกเลิกโอ้โห
ที่เดิมเลย
สวัสดี
เกมแน่เป็นแบบนี้
ไม่ได้แล้วลูกพี่หารก็เยอะพี่ต้อย อาจารย์ลูกพี่หารเยอะนะ โอเคพี่เดชจัดไป มันต้องสาบานกันแล้วมันต้องเกมนะหัวใหม่ โอเคขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
เกมเป็นว่าทีม พี่ลุง ชนะทีม <laughs> เข้ารอบไปแล้วครับเพราะว่า ทีมนี้ได้เอกชนะทีมเข้ารอบไปเลย
รอตัวไปก่อน
รอดตัวไปก่อนแล้วหนึ่งทีมอันนี้ผมจะให้ดูสายนี้ทั้ง 3ทีมครับ
เราก็ไม่อยาก เจอพี่เราหรอก พวกกันทั้งนั้นแหละ
เพราะว่า จะให้ดูสายนี้ทั้ง3รอบดูว่าใครจะ เข้าไปอีกทีมหนึ่ง
สองม้วนเลยนะ